นันสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับคืนนี้ก็มาปราลกกันท้งเรื่องกรรมประเภทหนึ่งที่ทำให้คนไม่มีลูกเพราะว่ามีคนหลายคนที่จะบอกว่าแต่งงานมาตั้งยี่สิบปีบ้างสิบปีเสร็จบ้างหาลูกไม่ได้แล้วก็มีส่วนมาก เมื่อขอร้องขอให้มีลูกอันนี้ตมาก็จนใจเพราะว่าท่านขอผิดที่เมื่อการขอให้มีลูกต้องไปขอกับคนที่เคยมีลูกมากๆแต่ตมาชาตินี้เกิดมาไม่มีลูกกับแม่เลยเคยไม่ไม่เคยมีแม่ให้มีลูก ็ลเลยไม่ทราบว่าคนที่เขามีลูกเขามีปฏิปทาแบบไหนจึงมีลูกแล้วไม่สามารถจะให้ใครได้ฉะนั้นขอญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> ที่ท่านเคยมาขอลูกแล้วก็ผิดหวังว่าท่านที่ไม่มีลูกกําลังจะมาขอให้มีลูกกับโปรดทราบว่าตมานั้นเป็นคนไร้สมรรถภาพในด้านมีลูก แม้แต่แม่ของลูกก็ยังหาไม่ได้ก็เลยไม่รู้เศร้าลูกแล้วเขาทำกันยังไงเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของโพธิราชกุมมารเนื่อความมีอยู่ว่าในสมัยหนึ่ง,งรรมมรรพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ในเพสากาลาวันแม่ชื่อเพราะเพสากาลา ไอ้กลลาเนี่ยมันอะไรเขาแปลว่ายังไงก็ไม่ทราบไอ้วันเนี่ยแป,ป,ป่าป่าหมายความนี่อยู่ในป่าทรงปรารบระโพธิราชกุกม,มารให้เป็นเหตุสมบัติเด็จพระบรมโลกเชจินทรงตัดเรื่องนี้ณนะความตอนตอนน้นมีอยู่ว่าท่านโพธิราชกุม,มารความจริงคนนี้ทราบไปด้วยนาะมปัรดาย่ายโยมุทธบริษัท <c oughs> และแต่เพื่อนเินสุท่นมเนี้กําลังรับฟังเพราะว่าโพธิราชชูม,มานี่เป็นคนใจร้ายมาตั้งแต่ชาติก่อนและนิสัยความร้ายของท่านก็ร้ายติดมาติชาตินี้นั่นเป็นอย่างนั้นเมื่อท่านมาเป็นลูกของกษัตริย์ก็หวังจะสร้างประสัทอยู่เองให้มันสวยสุดงานตามความพอใจ เึงไดนี้หาช่างมาออกแบบปราสาทในเมื่อเป็นที่ชอบใจแล้วก็ไปหาช่างมาทําการก่อสร้าง <c oughs> ช่างคนนี้ก็สร้างเก่งมากสร้างแล้วดูมันว่าปราสาทหลังนี้จะลอยอยู่บนอากาศไม่ปักอยู่กับพื้นดินไม่ติดพื้นดินเห็นเป็นมหัศจ,จรยรท่านโพธิราชจุกมายก,ก็มีความรู้สึกอยากจะทราบ ว่าถ้าประศาสตหลังนี้มันเป็นหลังเดียวในโลกจะเป็นของอัศจรรย์มากก็ไม่แน่ใจว่าในช่างคนนี้จะสร้างประศาสตแบบนี้มากี่หลังแล้วฉะนั้นจึงไปเรียกในช่างมาแล้วก็ถามว่าช่างประศาสตร์ประเภทนี้เธอทํามากี่หลังแล้วหรือว่าทําหลังนี้เป็นหลังแรกในชีวิตของเธอ นช่างก็บอกว่าประสาทประเภทที่ทําให้เห็นว่าลอยในอากาศเพิ่งทําเป็นหลังแรกในชีวิตหลังนี้ไปนเป็นหลังแรกท่านโพธิราชจ,จุกามาัยก,ก็ชมเป็นการให้กําลังใจแล้วก็ให้รางวัลเป็นกรณีพิเศษ <c oughs> แล้วก็บอกว่าตาประสาทหลังนี้แล้วเสร็จมา่อไราก็บอกด้วยนะความจริงไม่ใช่คิดอยากจะอยู่เร็ว ได้อยากจะฆ่าในช่างมื่อมีความรู้สึกว่าถ้าช่างคนนี้ยังมีชีวิตอยู่เธออาจจะไปสร้างให้คนอื่นหลายๆหลังฉะนั้นบ้านของเราก็เป็นบ้านที่มีความไม่อัศจรรย์ถ้าบังเอิญมีบ้านหลังเดียวที่เราอยู่เราอยู่ชาวโลกเห็นว่าปราสาทหรือบ้านของเรานี้เป็นสิ่งอัศจรรย์มากอันนี้แค่จเจ้าเดียวเด่นของตัว ก็คิดฆ่าเขาจึงไม่คิดในใจว่าหนึ่งเราฆ่าช่างนี้ได้ก็ดีแต่การที่สองรือว่าตัดมือตัดเท้าของเธอเสก็ดีเธอทาไม่ได้แต่การที่สามควักลูกตาเสียได้ก็ยังดีรวมความว่าถ้าไม่ตายก็อย่าตัดแขนแตัดขาหรือควักลูกตาถ้าควักลูกตาแล้วตาไม่เห็นช่างก็ทํางานไม่ได้ แต่ว่าความลับมันไม่มีในโลกบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านโพธิราชกุมารน,นี่มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเป็นลูกเจ้าเหมือนกันรักใคร่ชอบพอกันมากเป็นคนรุ่นราวเขาเดียวกันจึงปรารบเรื่องนี้กับราชกุมารอง์นั้นราชกุมารองนั้นฟ <c oughs> ังแล้วก็ตกใจคิดว่าโพธิราชนี่ไม่น่าจะเลวซามขนาดนี้ ของดีมันไม่มีที่สุดในโลกโลกไม่หาที่สุดไม่ได้ช่างคนนี้ว่าดีอาจจะมีช่างคนอื่นดีไปกว่านี้ก็ได้วันหนึ่งเห็นปลอดคนจึงเรียกช่างมกากระซิบว่าว่าบอกว่าถามว่าเวลานี้เธอทำปร,ร,สระสาทหลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังช่างก็กราบทูลให้ทราบว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะ ท่านพระราชกุม,มารองค์นั้นก็บอกว่าที่หลังจําไว้นะถ้าโพธิราชกุม,มารมาถามว่าปรา,าสาทหลังนี้เสร็จแล้วอย่างเธอบอกว่ายังไม่เสร็จนะเพราะว่าถ้าบอกว่าเสร็จแล้วเมื่อไรเธอจะตายจะบอกความเป็นมาที่โพธิราชกุม,มารปารกกับพระองค์ทราบในช่างเมื่อทราบแล้วก็ระงับเป็นความลับ หลังจากนั้นมาเมื่อโพธิ์ทิชกิราชกุม,มารมาถามก็กลับเรี่ยนให้ทราบว่ายังไม่เสร็จพระเจ้าค่ะส่วนใหญ่น่าเสร็จแล้วแต่ส่วนที่มีความสำคัญมากจริงๆยังไม่เสร็จถ้าส่วนนี้เสร็จประสาทนี้จะเห็นเป็นมหัศจรรย์มากเขาจะเห็นรอยเด่นนาอากาศจะเป็นของธรรมดาธรรมดา แต่สิ่งมาหาัศจรรย์เป็นนิมิตอัศจรรย์จะมียิ่งไปกว่านั้นแต่สิ่งนั้นจะไปยังไงข้าพระเจ้ายังยังไม่กราบูลก่อนในเมื่อเสร็จแล้วพระองค์จะทรงทราบเองว่าเป็นของมาหาัศจรรย์ที่สุดแต่ว่าสิ่งที่จะทําทต่อไปนี้ต้นใช้ไม้มีความเบามากแต่ก็ไม่มีแก่นเป็นไม้ที่แห้งสนิทขอพระองค์ได้ทรงโปรดสั่งให้บุคคลหามาให้ด้วยพระเจ้าค่ะ <c oughs> เป็นอันว,าว่าพระพุท่านโพธ,ธิราชก็หลงกลสั่งให้คนใชท้ที่คนที่หาไม้แห้งสนิทมาแล้วก็เป็นไม้มทมี่ไม่มีแก่นมีความเบาสูงเอ hmm. ามามอบให้กับนายช่างนายช่างก็กราบทูลว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจึงกว่าข้าพเจ้าจะกราบทูลใ้ทราบ่าประสาทหลังนี้เสร็จ ขอพระองค์จงอย่าให้ใครเข้ามาในที่นี้ถึงแม้แต่พระองค์เองก็เช่นเดียวกันจงอย่ามาในที่นี้เพราะว่าข้าพทธเจ้าจะต้องทําในห้องเงือเมียกเพราะเป็นสิ่งมาสจรย์ละเอียดละออมมากถ้ามีคนเดินผ่านไปผปนมาปราสาทจะไหวตัวความคิดเจรางเลือนผลจะไม่เป็นไปตามนั้นเพราะหลังนี้ตั้งใจให้สร้างเป็นของมาสจัจ์จริงๆ เดส่งคนที่จะเข้าออกได้ก็คอยเป็นพัญญาข้าพเจ้าองค์เดียวเป็นคนส่งอาหาร <c oughs> ท่านโพธิราชกุม,มาณหลงกลก็ปฏิบัติตนตามนั้นนายช่างก็เข้าไปในทำห้องห้องหนึ่งเป็นห้องลับทํานกยนต์หมายว่านกอะไรก็นกพยนตกหมายว่าทําเป็นรูปนกขึ้นมา บรรจุคนนั่งได้ประมาณทักสิบคนพร้อมทัทพสัมาระพอควนเมื่อทําเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สั่งพัญญาว่าวันนี้กลับไปแล้วของอะไรที่มีอยู่พอจะขายได้ให้ขายให้หมดนำเงินติดตัวไว้แล้วก็วันพรุ่งนี้นำทรัพย์สมบัติคือเงินทองที่พอติดตัวไปได้ที่มีอยู่มาด้วย เอาลูกของเรามาด้วยแล้วมาเงียบๆไม่ต้องบอกใครต่การขายบ้านขายช่องก็ไม่ต้องบอกใครว่าเรื่องอะไรเมื่อนางทำแบบนั้นแล้วในตอนเช้ากินข้าวเสร็จก็เอาลูกกระพัญญาเข้าไปนั่งในท้องในท้องนกนกพยนทรัพย์สมบัติพอควรใส่นั้นพอไปได้ก็เข้านกพยนต์ ขึ้นขี่นกพยนขับออกทางหน้าต่างบินไปไป่ายเมื่อผ่านในที่สุดในช่างคนนั้นก็ไเป็นพระราชาในเมืองนั้นซึ่งเวลานั้นคนมันน้อยคนที่มีปัญญาม,มากก็ไม่จะได้เป็นผู้ปกครองประเทศประเทศเล็กๆเ,เป็น่นว่าเจ้าหนะ้าที่เห็นในช่างหนีไปเรื่องนี้ก็หมดกันไปโพธิที่ราชากุมารก็ฆ่าเขาไม่ได้ มาในตอนหนึ่งท่านโพธิราชภูมานำริในใจว่าเราแต่งงานมาหลายปีกับพัญญาคนนี้อาจจะมีพัญญาหลายคนก็ได้แต่ก็ไม่เคยมีลูกกับเขาต้องการจะหาลูกเสืบตระกูลจึงให้นคนเมรตัตนาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจากพระเวทตากป่ามาหาวันนั้น แล้วก็สั่งให้คนปูผ้าขาวจากประตูวังถึงประตูกำแพงถึงประตูวังขอโทษจากประตูวังที่ประทับมาถึงกำแพงวังทางเข้ากำแพงแตั่หน้าประตูก็ไปเจ็บบ้านเลยแล้วกันเวลาที่ให้ในให้เจอคนใช้ปูผ้าขาวนึกในใจ ว่าถ้าเราจะมีลูกหญิงหรือว่าลูกชายคอยองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศัสดาเดินบนพระขาวกับพระสงฆ์ถ้าเราจะไม่ได้ลูกขอยพระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์จงอย่าเดินบนพระขาวเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำพระสงฆ์มาถึงประตูกำแพงวังก็ทรงหยุดยืนไม่ก้าวต่อไป ท่านโพธิราชทุกุมาร็รัตนาองค์สมเด็จไปจอมใจคอยเดินบนพรเขาวสมเด็จพระสัมมาทัมุทธเจ้าก็ไม่เดินมองดูพระอานนท์พระอนทนนั้นเป็นพระที่ฉลาดมากแค่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภ้าเจ้า,ามองหน้าก็เข้าใจยิ่งได้ตัดก,กับพระเจ้าโพธิราชทุกุมารว่าคอยรื้อผ้าขาวออก สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าจะไม่ทรงเดินบนผ้าขาวท่านโพธิราจุกุม,มายก,ก็สั่งให้คนรื้อผ้าขาวออกมาแล้วก็รัตนาองค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าให้สเสด็จไปสู่พระราชฐานเมื่อไปถึงนมัสการแล้วน้ทเทวไว้อังคาดคืออาหารแก่องค์สมเด็จพระปฏิทิปแก้วและบรรดาพระสงฆ์สาวกทั้งหมดเสร็จ ตอนที่พระพุทธเจ้าจะโมทนาท่านโพธิราชกุมามรยังเข้าไปกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> กราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าทรงกระคาวะพระองค์สามวาระวาระแรกขณะที่อยู่ในคันมันดาก็ถวายบังคมไหว้พระพุทธเจ้าครั้งหนึ่งอันนี้สงสัยไม่กัน เวลาที่ท่านไหวพระเจ้าในท้องนะใครจะมองเห็นแต่เข้าใจว่าโพธิราชชุกม,มานอาจจะรัชาติได้สักหนึ่งชาติจิงกาทูลองค์สมเด็จพระบรมโลกสาธิรานัรางดบรรั้งที่หนึ่งไหวพระองค์มาตั้งแต่อยู่ในท้องและครั้งที่สองเมื่อคราวเป็นรุ่นหลุมก็ถาวานไรวนมสการอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ถวายน้ระดิการเวลานี้ครั้งหนึ่งอยากจะทราบว่าเพราะเหตุใดองค์สมเด็จพระจอมใจจึงไม่ทรงสมเด็จพระพุทธดําเนินบนพระเขาที่ข้าพระเจ้าผู้รับสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธติการตัดแามว่าพธิราชกุม,มารแต่ถาคตออยากจะทราบว่าก่อนที่พระองค์ จะปูผ้าขาวให้คนให้อัตถากตเดินขณนะที่สั่งให้คนปูในคิดอะไร <c oughs> ให้โพธิราชจุกมายก,ก็จัดตามความเป็นจริงว่าข้าพระเจ้าคิดอย่างนี้ด้วยว่าข้าพระเจ้าไม่มีบทแต่งงานมาหลายปีแล้วหาลูกกับเขาไม่ได้เกรงว่าจะไม่มีลูกเสียแตะกูล จึิงตัดสินใจตั้งใจอธิษฐานว่าถ้าจะได้ลูกหญิงก็ดีจะได้ลูกชายก็ดีขอยสมเด็จพระจินสีทรงสมเด็จพระพุทธดำเนินบนพระเขาถ้าหักว่าเจ้าไม่ได้ลูกขอยองค์สมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าจงไม่เดินบนพระเขาพระผู้มีพระพาา่าเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตัดว่าราชกุม,มาร เพราะเหตุนั้นแตถาคตรจรึงไม่เดินบนพระขาวท่านก็เลยถามว่าเป็นเพราะอะไรพระเจ้าค่ะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎิการถึว่าพระราชโอมานการที่พระองค์จะไม่มีโลกคราวนี้ก็เพราะว่าพระองค์เป็นคนมีใจร้ายทำลายความดีของสัตว์ ในสมัยก่อนเขายิ่งกราบทูลขอองค์สมเด็จพระชินวนสนรสทรงตรัสแต่ก็ต้งตัสว่าในสมัยก่อนจากชาตินี้ก็เรียกว่าไม่ได้บอกชาติประชาติไหนมีคณะบุคคลคณะหนึ่งไปฆ่าสัมเพาและลงสัมเพาไปในมหาสมุทร ท่านก็บอกว่าไม่ค่าคนนับร้อยนี่คนเป็นร้อยร้อยนี่ต้องไมจ่จะค้าแล้วอาจจะไปเที่ยวซ้าเผากันเวลานั้นปรากฏมมีลมโหดดวนไอคำว่าลมโหดดวนนี่มันเป็นลมที่มีความแรงมากเกิดขึ้นในมหาสมุทรเรือต้านกำลังลมไม่ไหวขึ้นแรงจัดเลยก็ลมซ้มาเผาก็แตก คนทั้งหลายต่างก็ว่ายน้ำหนีความตายแต่อย่าลืมว่ามหาสมุทรมันไม่เล็กหนีไปเท่าไรก็ตายเท่านั้นถ้าไม่พบเกาะไม่พบแก่งไม,ไม่พบชูชีพเป็นที่อาศัยแล้วสามีพัญญาสองคนสามีคนหนึ่งพัญญาคนหนึ่งที่ไปในเรือนั้นได้ไม้กระดานที่หลุดออกมาจากเรือหนึ่งแผ่น ต่างคนก็ต่างเกาะปล่อยตัวให้ลอยตามกระแสขึ้นไปในที่สุดคลื่นก็ซัดคนสองคนเข้าไปใกล้กเกาะแห่งหนึ่งคนสองคนนั้นขึ้นอาศัยอยูบ่บนเกาะตามธรรมดาคนบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านคนก็ดีส่ก,ก็ดีจะมีชีวิตอยู่ได้เพราะอาหารเจนั้นสองคนนี้นั้นมีความหิวเกิดขึ้น หม้อหายมันก็ไม่มีไม่ขีดก็ไม่มีมนมมี่ไม่รู้จะกินอะไรดีก็เลยมองไปมองมาเห็นนกมันมีมากบนเกาะนั้นก็ไม่มีคนไปถึงไอ้นอกก็เลยไม่คย่อยกลัวคนคนเดิกนก็ไปใกล้นกก็ทําเฉยๆพราะไม,ม่เคยอันตรายจากคนเลยไม่รู้จักพยาามจุราช เธอตอนสองก็เอาไข่นกเข้ามากินก่อนเพื่อเป็นการประทังความหิวกินไปกินมาหลายวันเข้าไข่นกก็หมดต่อมาเมื่อไข่นกหมดความหิวมันก็ยังไม่หมดวันต่อมาหิวมไม่ไรู้ทำยังไงก็จับลูกนกเล็กๆมากินอีกเมื่อกินลูกนกหมด มันก็ยังไม่หมดความหิวชีวิตยังมีอยู่ก็กินพ่อนกแม่นกส,สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าโพธิราชกุมารเพราะเธอไม่เว้นกรรมชั่วทั้งสามวัยวัยต้นคือไข่ไวัยกลางคือลูกนกวัยสุดท้ายคือพ่อนกแต่แม่นกฉะนั้นเธอจึงจะไม่มีโอกาสมีลูก ในวัยหนุ่มก็ดีในวัยกลางคนก็ดีในวัยแก่ก็ดีหาลูกม่ได้แน่ชาตินี้เวลาชาตินี้ทั้งชาติเธอจะต้องไม่มีลูกพูดมาถึงตอนนี้ก็คิดถึงบรรดาท่านผู้บริษัทเวลานี้โภชนากาและโภชนากรอนอะไรเขาไม่ทราบคือว่าพวกที่แนะนําเรื่องการกินก็อะไรกัน ไอ้โภชนะโภชนะังเ่ยมันขี้เกียจกันมันก็แปลว่ากินนจะเป็นภาษาแขกภาษาแขกแต่มันก็ยัอยากพูดเรียนเหมือนกันเพราะเป็นคนไทยเราพูดกับภาษาไทยดีกว่าแล้วพวกที่กรรมการการกินมันจะแนะนําอาหารอย่างนั้นดีเนื้อสัตว์ประเภทนี้ดีผักจะนั้นดีไข่ดีล่อกันยีปาทะ ตอนนี้แนะนำไข่กันมากไข่ก็ถูกกว่าอาหารอย่างอื่นก็เลยสงสัยว่าคนกินไข่สมัยนี้เกิดไปชาติหน้าสมัยที่เป็นนมเป็นสาวคงไม่มีลูกเพราะพธิราชุมานุเจ้าสนัดว่าถ้าเธอเว้นไม่กินไข่เธอก็จะมีลูกเมื่อยังเป็นนมเป็นสาวพระธมะวัยแต่ว่าเธอกินไข่ แต่ว่าเธอเว้นไม่กินลูกนกเธอก็จะมีลูกในวัยกลางคนถ้าเธอกินทั้งไข่กินทั้งลูกนกไม่กินพ่อนกแม่นกเธอก็จะมีลูกมาวัยแก่แต่ว่านี่เธอกินหมดทั้งสามวัยเป็นนว่าชาตนี้ทั้งชาติเธอจะหาลูกไม่ได้นี่ก็มันดาญ,ญาโยงพุทธบริษัทเั็นหลายที่หาลูกไม่พบ ทำยังไงยังไงก็ควานหาลูกไปได้โปรดทราบว่ากรรมของท่านกับกรรมของโพธิราชกุมารจะมีสภาพคล้ายคลึงกันในเวลานี้คนกินไข่มากต่อไปคนหนุ่มคนสาวไม่มีลูกสบายมากถ้ายังไม่ถึงวัยกางคนไม่ต้องห่วงว่าจะมีลูกไม่ต้องใช้ยาคุมกำเนิดไม่จ้งต้องใช้ถุงไม่ต้องผูกไม่มีลูกแน่ พอได้กินไข่ดะถ้าใครกินลูกนกลูกไก่ลูก,ก,ลลกเป็ดบ้างก็เพิ่งทราบาว่าวัยกลางคนไม่มีลูกอีกใครกินพ่อนกแม่นก,นกพ่อเป็ดพ่อไก่แม่เป็ดแม่แมแมไก่บ้างเกิดไปชาติหน้าตอนวัยแก่ก็ยังไม่มีลูกสบายมากปุดตังคีเวพระพุทธเจ้าทรงจัดพระวงลูกหกคอ ถ้าเราไม่มีลูกเราก็มีความสุขไม่ต้องหนักใจการมีลูกดีหรือไม่ดีก็ต้องตอบว่าสุดแล้วแต่กฎของกรรมถ้าลูกมาจากเทวด,ดาและลูกมาจากพรหมแล้วพ่อกับแม่มาจากเทวด,ดาและมาจากพรหมก็พูดกันรู้เรื่อง เป็นนั้นว่ามีลูกทั้มอย่ามีทุกข์จากการเลี้ยงดูให้การศาึกษาให้การแนะนําจับจ่ายใช้สินมากขึ้นแล้วก็มีความสุขเพราะลูกดีแต่ทั้งนี้ก็ต้องพ่อดีแม่ดีว่าพ่อกับแม่มาจากเทวดาหรือผมถ้าลูกมาจากอบายภูมิก็ต้องน้ำตาตกตลอดชาติ เอาดีไม่ได้แก้ไขไม่ได้เพราะพวกสัตว์นรกเป็นคนที่ไม่มีเหตุไม่มีผลเขาไม่มีความดีพอที่จะส่งความดีไว้ได้สิ่งใดที่คนดีเข้าใจว่าดีสิ่งนั้นพวกนี้เห็นว่าไม่ดีแล้วสิ่งใดที่ชาวโลกเห็นว่าเลวเป็นการเบียดเบียนซึ่งกันและกันพวกนี้จะมีความเข้าใจว่าดี นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการมีลูกจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่กฎของกรรมเมื่อคนเราจะมีลูกแล้วไม่มีลกูกที่สงสัยกันมากว่าทำไมจึงไม่มีลกูกในความจริงข้อคู่ตัวผัวเมียและพนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ไม่ได้ขาดคุณสมบัติที่จะสร้างลูกให้เกิดถ้าสมรรถภาพก็ดีอาจจะดีกว่าคนที่มีลูกมากสอีก แต่ก็ไม่สามารถจะสร้างลูกให้มเกิดขึ้นมาได้ท่านจึงมีความแปลกใจว่าทำไมจึงไม่มีลูกก็โปรดทราบตามเรื่องนี้มองดูเวลาก็ใกล้จะจบตอนนิทานกันไปท่านนั้นหลายคงจะจำได้ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรผู้ก่อพระศาสนาพุทธ <c oughs> เวลานี้ร่างกายของพระองค์ก็พัง แล้วองค์เองก็ปล่อพนิพานการปานิพานไม่ได้ร่างกายไปด้วยเอาความดีเกาะอธิสมาในกายไปท่านโพธิราชกุม,มารก็ดีพระสงฆ์ท่านหลายเวลานั้นก็ดีเวลานี้ไม่เหลือแล้วท่านบุกฟังท่านคิดว่าร่างกายก็งท่านจะอยู่ตลอดการตลอดสมัยไหมถ้าคิดอย่างนั้นพลาดท่ามาก จงคิดว่ายังไงไงเราก็ต้องตายความตายอาจจะมาถึงเราในวันนี้คิดไว้เสมอตายคราวนี้เราไม่ยอมไปอบายภูมิที่เราจะเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอ,อ,อ,อริยสงฆ์ด้วยปัญญาเพื่อความมั่นคงของความเคารพและจะทรงสินให้บริสุทธิ์คารวะดโดยเฉพาะอย่างยิ่ยงอย่างต่ำก็สินห้า ถ้ามาแนนสินสิบพระสินสองร้อยี่เจ็ดาว่าจะสิน 8, แปดได้ก็ดีพระเร่องของท่านแค่สินห้าก็พอในกําลังใจคิดว่าถ้าตายเมื่อไรขึ้นชี่ว่าการเกิดเป็นน์ก็ดีเป็นเทวดาก็ด,เด,กดีเป็นพรมก็ดีเป็นแดนเต็ม,ม้วยความทุกข์เราไม่ต้องการสามแดนนี้จุดที่เราต้องการจุดเดียวคือนิพพานในกาลังใจของทุกท่านทรงอย่างนี้แล้วก็จะตัดบาปอกุศลเก่าๆทั้งหมด ส่วนที่เหลือคือเหือเือดต่บุญกุศลจะนำตนไปสู่สุคติยังต่ำสวรรค์ยังกลางภูมโลกจิตสะอาดที่สุดไปในพานกันแน่ชาตินี้เมื่อเวลาบอกหมดแล้วก็ขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิพิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลขวัญดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังจงหลับฝันฝันดีด้วยกันทุกคนสวัสดี